ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบสามนาทีแล้วนะคะ ขิมก็กำลังเดินทางไปสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งเครื่องเนี่ยก็จะขึ้นประมาณ เอ่อเที่ยงคืนห้าสิบห้านะคะ แต่เราจะไปเช็คอินกันก่อนนะคะ
มันจะบอกทำไม มันกลัวไปจะเลี้ยว
ต้องเลี้ยวแล้วล่ะ
อีกสามนาทีนี่เธอมันว่า
ใช่ใช่ต้องเลี้ยวแล้ว
อ๋อเหรอ
ได้ค่ะ อันนี้มากับการบินไทยนะคะทุกคนไม่ได้เข้านะ อันนี้คือแบบมาเองจ่ายเองทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเขาดูแลดีมาก อันนี้ก็คือพามา drop กระเป๋า พาไปเช็คอินออนไลน์ พาไปทำทุกอย่างเลยนะคะ ดีมากๆ บริการดีมากค่ะ การบินไทย ยกมือให้ แล้วตอนนี้นะคะทุกคนขิมก็เช็คอินแล้วเรียบร้อยได้ตั๋วเป็น boarding pass อะไรแบบแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าเนี่ยไป drop แล้วก็โหลดแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ตอนนี้รอขึ้นเครื่องอยู่เหลือเวลาอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะบอกลาที่บ้านนะคะ แล้วก็บอกลาเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบรรยากาศหลัง gate แล้วก็บรรยากาศการขึ้นเครื่องการนั่งในเครื่องเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันค่ะทุกคน
Heathrow Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop.
ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสนามบินฮีทโธรว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนอยู่ในเครื่องก็คือพูดไม่ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าเสียงมันอื้อมากนะคะขิมก็ลืมเอาไมค์มาเสียบนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราถึงสนามบินฮีทโธรว์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจเข้าเมืองกันนะคะ ก็คือไปผ่านตมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะไปขึ้นรถบัสนะคะ หรือว่าไปขึ้นโค้ชนั่นเองนะคะ ไปยังที่พักของเราที่วิกตอเรียค่ะ ตื่นเต้นอะ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะขิมก็ได้กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ผ่านตมเร็วมาก เร็วมากๆค่ะแบบไม่ถึงสิบห้านาทีรวมต่อแถวนะ ซึ่งแปลกใจมากเพราะว่าตามตอนแรกที่อ่านมา มันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าคือเร็วมาก ก็เลยตอนนี้ก็คือโล่งใจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปแลกเงินนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอาเงินแบบเงินยูโรมานะคะ เดี๋ยวจะไปแลกเป็นเงินปอนด์ แล้วเดี๋ยวเราไป หาที่นั่งรอรถโค้ชของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆข้างนอกสนามบินนิดนึงนะคะ ทุกคนคะ มาถึงก็มีปัญหาแล้วนะ ตอนนี้ก็คือว่าเพิ่งมาถึงแล้วแบบใส่ซิมการ์ดอะไรเงี้ย แล้วเน็ตมันก็เด้งใช่ปะ แล้วสรุปก็คือรถบัสอะมันส่งเมลมาว่ามันยกเลิก ซึ่งกำลังช็อกมากตอนนี้ เพราะว่าคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี คือคิดอยู่ว่าจะนั่งรถไฟ เปลี่ยนไปนั่งรถไฟดีไหมอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกเสียดาย เพราะว่าเราเราจองตั๋วมาก่อนอะไรเงี้ย มันมันถูกกว่าเยอะกว่ากว่าที่เราจะมาซื้อหน้างานอะแต่เดี๋ยวจะลองไปถามเขาดูก่อนนะคะว่ายังไง แต่เหมือนที่อ่านมาเขาบอกว่าคือเราสามารถนั่งรถบัสรอบถัดไปได้นะ ในอีกหนึ่งชั่วโมงถัดจากรอบที่เราโดนยกเลิกอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องไปถามอีกทีเพื่อความแน่ใจนะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเราจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะ แล้วก็ <sighs> รู้สึกแบบ โอ้ my god ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะขิมก็กำลังเดินไปที่พักนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เดินมาสักพักแล้วก็คือจากสถานีโค้ชนะคะ ไกลอยู่นะ รู้สึกแบบเหนื่อยหอบ เพราะว่ามันต้องแบกกระเป๋ามันก็แบบยี่สิบกิโลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใกล้ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศเมืองเขาดีมากนะคะทำให้แบบว่า เดินแล้วก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เหมือนแบบชมวิวอะไรเงี้ยใกล้ถึงแล้ว หนักมาก หนักมาก เดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋าไว้ที่ที่พักนะคะ แล้วเราจะไปเดินเล่นแล้วก็หาอะไรทานแถวๆนี้หน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือน ห้าโมงที่ไทยแล้ว ก็คือหิวข้าวมาก เดี๋ยวเราจะไป เช็คอินกันก่อนนะคะ ไปไปง่ายเหนื่อยแต่คุ้มอ่ะ สวยมาก เดินยังไงก็ไม่ท้ออ่ะ วิวดี
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ ก็คือยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ ก็เลยจะมาหาอะไรกินที่ไชน่าทาวน์นะคะทุกคน เออไชน่าทาวน์ก็คือเลื่องชื่อมากนะที่ London นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าไชน่าทาวน์ที่ London หน้าตาเป็นยังไง ทุกคน ถึงแล้วนะคะตอนนี้ นี่เป็นไง ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ดูแล้วแบบ อืม มันอยู่ประเทศจีน แตกต่างเพียงมีหลายเชื้อชาตินะคะ น่าเดินมาก น่าเดินมาก เดี๋ยวเรามาหาร้านกันดีกว่าว่าจะกินร้านไหนกันดีนะคะ ตอนนี้แบตใกล้จะหมดแล้ว แล้วขิมก็ ไม่ได้มี power bank หรืออะไรเลยนะคะ เพิ่งมาถึง กะว่าจะหาร้านชาร์จสักหน่อย เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าร้านไหนดี นี่ น่ากินนะคะ ชานมไข่มุก เฮ้ย ชานมไข่มุกก็น่ากิน เราลองไหมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูลอง เราไปดูราคานะคะ ว่า bubble tea ที่นี่ราคาเท่าไหร่กันเอ่ย อันไหนอ่ะ มันคือไหนอ่ะ อันไหนคือชานมธรรมดาเอ่ย คิดว่าน่าจะเป็นไอตัว Wu Milk Tea นะคะ น่าจะเป็น Wu Boba Milk Tea with Pearls ก็อยู่ที่แก้วละ สี่จุดหกศูนย์ ปอนด์ โห ก็ตีว่า ห้า ปอนด์ไป ปัดไปแล้วก็ ประมาณ สองร้อยหรอ คนประมาณ สองร้อย นะคะ ซึ่งแพงอ่ะ <laughs> เอาจริงนะ ทำใจกินไม่ลง <laughs> เอาจริงนะ ทำใจกินไม่ลง เรากินมาแก้วละ สามสิบห้า บาทอะ แล้วพอแบบมาเจอ สองร้อย เรากินไม่ลงอะ ไม่เป็นไร เราไปต่อดีกว่า ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยกินอะไรเงี้ย เราก็น่าจะลองเนาะ แต่อันนี้คือเราเคยกินมาแล้วอะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ยังก่อนดีกว่า ไว้ตอนที่เราอยากกินมากๆ เราค่อยมากินกันนะคะทุกคน ยังนึกไม่ออกนะคะ ว่าอยากจะกินอะไรดี ร้านน่าจะเป็นร้านขายของเอเชียนะคะ อยากเข้าไปดูอ่ะ อยากรู้ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ คือประเด็นนะขิมอ่ะ มาเนี่ยขิมลืมซื้อเครื่องปรุงทุกคน เครื่องปรุงพวกแบบรสดีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคะว่ามันมีหรือเปล่า ส่วนใหญ่น่าจะเป็นของจีน น่าจะเป็นของจีนนะคะทุกคนส่วนใหญ่ ไม่น่าจะมีของไทยแน่เลย ของเกาหลีก็มี ญี่ปุ่น อ๋อ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ เราต้องมาลุ้นกันว่าจะมีของไทยไหม น่าจะไม่มีแน่เลย เฮ้ย แต่ของก็น่ากินทุกอย่าง ถ้าคิดถึงเอเชียขึ้นมาก็คือร้านนี้ทันที ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไม่เจอของไทยเลย เดี๋ยวว่าจะลองหาดู เราจะมาตั้ง mission แล้วนะคะว่าวันนี้เราจะหารสดีให้ได้ <laughs> เราจะหาคนอร์ปรุงรสให้ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าหาไปก่อน น่าจะมีอีก น่าจะมีอีก แต่มัน เออ แต่มันก็ Chinatown เนาะ มันก็คงไม่มีของไทยหรอกมั้งหรือเปล่า ไม่ค่อยรู้เรื่องข้อมูลซะด้วย เพราะว่าแบบก่อนมาขิมเตรียมแค่เรื่องเรียนอย่างเดียวเลยทุกคน ก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาหาข้อมูลจะมาทำ YouTube เลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าคลิปนี้เป็นแบบเรื่อยๆเกินไปหรือว่าไม่ค่อยได้ความรู้อะไรแบบนี้นะคะ ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็คอนเทนต์ละกันนะทุกคน ร้านนี้นะทุกคน เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วซองสีเขียว ขิมคิดว่ามี เราไปดูกันค่ะ ใช่ไหม ซองสีเขียวเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะ ไม่ใช่นะ คืออะไรไม่รู้ แต่เรายังไม่ถอดใจนะคะ มันจะต้องมี เพราะว่าศรีราชายังมีเลยนะทุกคน ศรีราชามีนะคะ น้ำมันหอยตาแม่ครัวก็มี เราเริ่มมีหวังละ เราเริ่มมีหวังละ ยังคงไม่เห็นนะคะในตอนนี้ แต่มีมาม่า นี่เลย ทุกคนคะ มาม่าที่นี่ นี่ มาม่าต้มยำกุ้งนะคะ ศูนย์จุดแปด ปอนด์ ประมาณ สามสิบ กว่าบาท มีหลายรสอยู่ แต่ปกติอะเนี่ยขิมชอบกินของโอเคนะคะ Oriental Kitchen อันนี้อร่อย ไว้เราค่อยมาซื้อกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราหาผงปรุงรสก่อน อุ๊ย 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 น้ำแกงเขียวหวานนะคะ น่าจะทำอะไรได้บ้าง เก็บไว้ได้ถึง สองพันยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียว ก็แค่ใส่ลงไปในน้ำ ใส่เนื้อใส่ผัก แค่นี้เสร็จเลย วิดีจัง หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ประมาณ เก้าสิบ บาท ทุกคน <laughs> นี่ ผักกาดดองตรานกพิราบ ส่งข่าวไกลถึง London เลยนะคะทุกคน มีนี่ด้วยแกงไตปลา เอาละ มาละ กลิ่นความปักใต้บ้านเรานะคะ ปักหมุดไว้ก่อนร้านนี้นะคะทุกคน จำไม่ได้ว่าร้านอะไร ทุกคนย้อนคลิปไปดูนะคะ หรือไม่เดี๋ยวขิมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปอีกทีหนึ่ง อ๋อ นี่เพิ่งเห็นนะคะว่าไอ้ Lower Ground มันจะเป็นของไทย เจอแล้ว เป็นไงทุกคน ในที่สุดก็เจอค่ะ mission สำเร็จเร็วมาก เมื่อกี้เพิ่งตั้ง mission สำเร็จแล้วเหรอ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดกะเพรา ไม่ถึงสี่สิบบาททุกคนประมาณสามสิบบาทนะคะ เครื่องต้มยำก็มีนะคะ มีขนมไทยด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่อาหารนะทุกคน <laughs> นี่อันนี้คือดีเลย เตาแก๊สหม้อชาบูด้วย ใครคิดถึงคือได้เลย ยี่สิบสอง ตีว่ายี่สิบสามปอนด์นะคะ ยี่สิบสองจุดเก้า ยี่สิบสามปอนด์ อันนี้ก็ยี่สิบหก โอ้โห ก็แรงพอตัว แปดร้อยอะ แปดเก้าร้อยนะคะ อันนี้น่าจะพันหนึ่ง ก็ได้อยู่ ก็ครั้งซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้ได้หลายครั้ง พอแก๊สหมดก็มาซื้อเป็นอันนี้ ถ้าแยกอะน่าจะกระป๋องละสองนะคะ ถ้าซื้อเป็นแพ็คแบบนี้ก็แปด อันนี้คือเรามา survey นะ เผื่อว่าในอนาคตเราอยากกินนะคะ <laughs> ผงนัวนะคะ คนอร์ต้มยำก้อน โกกินะคะ ใครอยากกินไก่ทอด หมูทอด หมูสามชั้นทอด ใดๆ นี่นะคะ ร้านนี้ปักเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวขิมเอาลงใต้คลิปแน่นอน เผื่อใครมาเที่ยว เผื่อใครมาเรียนภาษา เผื่อใครมาแบบเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเรียนต่อเหมือนขิมนะคะ ซึ่งเอาจริงๆคือส่วนใหญ่เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่ามาเรียนนานแล้วอะไรเงี้ย แต่เหมือนเราเนี่ยเรามาใหม่เราไม่รู้ เผื่อใครที่แบบว่ากำลังเตรียมตัวมานะคะ จะได้ดูนะ
And everything that you do, it was all you. Oh, no, no.
ค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะขิมก็ได้ร้านที่ขิมอยากจะทานแล้วนะ นั่นก็คือ Burger King นะคะ <laughs> คือตามมาตั้งไกลแต่ว่ามากิน Burger King นะคะ คือประเด็นก็คือว่าแบตโทรศัพท์มันจะหมดนะคะ มาทั้งทีอยากจะสำรวจให้มันนานกว่านี้ แต่แบบแบตโทรศัพท์เรามันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสียดายใช่ไหม ขิมก็เลยคิดว่าเออจะนั่งร้านอะไรดีที่มันมีที่ชาร์จแบตนะคะ คิดว่าพวกร้านแบบเอ่อ Burger King เค เอฟ ซี Starbucks หรือว่าอะไรแบบเนี้ยน่าจะมีนะคะ ขิมก็เลยเห็น Burger King ตรงแยกใหญ่ตรงนี้เลย ก็เลยตัดสินใจเข้ามานั่งทานเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ได้ชาร์จแบตจริงๆนะทุกคน ก็เลย โอเคค่ะ มื้อนี้กินเบอร์เกอร์คิงก็ได้ไม่ได้แย่เดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวที่อื่นเราค่อยทานอย่างอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทานกันนะคะ แล้วก็รอชาร์จแบตแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวขิมจะพาไป เที่ยวแบบสไตล์ที่ขิมอยากจะไปนะทุกคนก็คือแบบอยากเข้าร้านไหนก็เข้าเลยนะคะ ซึ่งขิมเห็นมา สองสามร้านแล้วที่อยากจะเข้าที่เล็งๆอยู่นะ ก็งั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวนะคะ ไปทานเบอร์เกอร์แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขิมอยากจะเข้าร้านอะไรนะคะ ซึ่งมันก็คือร้าน candy นะคะก็คือร้านลูกอมนั่นเอง แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ เมื่อกี้เห็นอยู่ ก็เดี๋ยวเราต้องลองไปดูกันค่ะ ที่เหลือก็คงเป็นของฝากค่ะทุกคน เป็นของติดมือเล็กๆน้อยๆอ่ะ เป็นหมวกอะไรแบบเนี้ย เป็นเสื้อ ก็คงจะประมาณนี้แหละ คิดว่าคงจะประมาณนี้นะคะสำหรับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Town อันนี้มีถ่ายรูปด้วย ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้เปิดนะคะ มัน out of order ก็คงจะประมาณนี้นะทุกคน เราจะไปร้านต่อไปกันนะคะ นี่ ก็จะมีขนมเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เขาออกแบบสวยเนาะ ดูสีสันเขาดิ เห็นอันนี้เรานึกถึงอันนี้เลย ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ อุ้ย เอาใจเด็กๆอีกแล้ว มันสีน่ารักมาก แต่ว่ากัดทีนึงก็คือพบทันตแพทย์ค่ะ <laughs> น่ารัก น่ารัก คุณเบื่อหรือยังกับการต้องหยิบของด้วยตัวเองนะคะทุกคน ครึบ นี่เห็นไหม เครื่องมือที่สามารถช่วยเราได้นะคะสำหรับคนขี้เกียจแบบเราเนี่ย มันเหมาะหมิ่งซะเหลือเกิน อุ๊ย ไม่โดน อุ๊ย อุ๊ย นี่เห็นไหม มันใช้ได้ แต่จะเอาไว้หยิบอะไรก่อน นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ขิมเกลียดที่สุดในชีวิต มันคือสิ่งมีชีวิตที่ขิมไม่ชอบเลยนะคะ น้องตกโต คุณอาจจะมองเป็นกิ้งก่า ไดโนเสาร์ หรือกบ แต่ในสายตาขิม มันเหมือนตกโตมากทุกคน กลัว วางน้องไว้ที่เดิม Kinder Joy ขนมที่ทุกที่มีหมด ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า ไม่เข้า <laughs> ของกินเยอะมาก เยอะมากมากมากๆ ถ้าใครชอบของหวานก็คือ number one มหัศจรรย์ที่หนึ่งเลยค่ะทุกคน โอ้ยย้อนแสง อ่าโอเค ก็คือที่เนี่ย มันจะมีบรรยากาศความกลางวันกับกลางคืนต่างกันนะ ตอนกลางคืนมันก็จะเป็นแบบสวยอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราเดินแต่กลางวันอยู่นะคะ หวังว่าเราจะได้เห็นกลางคืนก่อนเรากลับนะ เดินมาตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ก็คือหมดแรงแล้วค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะอยู่จนถึงกลางคืนหรือเปล่า ก็ถือว่าวันนี้โอเคนะคะ ยังไม่เสียหายมาก ก็คือจ่ายแค่ค่า underground นะคะ แล้วก็เอ่อค่ามาม่า ค่าอาหารเที่ยงนะคะ แล้วก็ค่าน้ำนิดหน่อย ไม่แพงเลยสำหรับการมาเที่ยวในครั้งนี้นะคะ ตีว่าเป็นเงินประมาณไม่ถึงพันนะคะ วันนี้ โอเคมากนะคะ แต่ถ้าใครเป็นสายช็อปนี่ก็อาจจะเสียหายหลายบาทอยู่เหมือนกัน ตอนนี้คือหน้าไม่ได้เรียกว่าดิวอี้แล้วนะคะ หน้าเรียกว่าหน้ามันเลยทุกคน เราเจอร้านนั่งแล้วนะคะ พักเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอายังไงเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีหนึ่งค่ะ